ไปไหนดีวะ
ไหนดูแผนที่ไซไดโนแลนด์พี่ ถ้าถามว่าไปไหน
<laughs>
<laughs> ตอบไดโนแลนด์เลย ระยะทางผม <laughs> ระยะทางเท่าๆกันเลย มันอยู่ด้วยพี่จะโดดไปฝั่งไหน
เบอร์3 VIP ด้วย
ใช่ มีคนตั้งแล้วไง ชื่อแคลน VIP มีคนตั้งแล้ว
อ่า เราไปตั้งใหม่ได้ไหม CCTV
<laughs> ก็กูจะปิดอ่ะ
อ้าวเพื่อนบอกไดโนแลนด์ <laughs> เอาได้
เอา
ได้ได้ได้ไดโนแลนด์ก็ไดโนแลนด์
เอาเขาโหวตทางนี้เหรอ นึกว่าโหวตไอ้นนโหวตไดโนแลนด์เหรอ
<laughs> ไหนรถอยู่ไหน เหมือนจะเห็นรถ
มีรถไถอะสีเขียว <laughs> กลางนา
ไม่ใช่ป้ายแวบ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 
นั่นนะ VIP ได้รถละ
ไปเอารถไปเอารถ ให้ขึ้นรถ ดูดิดูดิดูดิ
เก็บยาอยู่
อุ้ยเหี้ย
ไป
เร็วช็อปเปอร์
นี่ เก็บยาอยู่ เห็นไหมนั่งเอามือจับเบาะหน้าแล้วเนี่ย <laughs> มือว่างไม่รู้จะถืออะไรนั่งจับเบาะหน้าก็ได้ ทำไมถึงจับเบาะหน้าวะ
มึงอย่าขับสายดิ
เออนี่ผมต้องเกาะเบาะแล้วเนี่ย เฮ้ยวงอยู่ตรงนี้ โชคดีสุดๆเฮ้ยกล้อง
สวย ไปละ
เก็บ เปิด ไม่รู้ เปลี่ยนเป็นแท็กซี่ <laughs> เรียบร้อยเสร็จ เดี๋ยวเพื่อนกลับมางงเฮ้ยทำไมเป็นแท็กซี่มา
5 minutes later.
ไปละ
ไม่มีเลยแล้วอ่ะ
เอาวงเหอะ เอ้าเพื่อนไปรถไฟ
โอ้โห
<laughs> โดดลงแล้ว
ไม่ ผมว่าโดนรถไฟชนมากกว่าสภาพนั้น
เอาวงสีทึก วิ่งไปสถานีรถไฟก่อน
แล้วทำไมไม่เอารถยนต์ไปอ่ะ
นั่นนะ
เอ้า ชนกันเอง
ดีละไอ้เหี้ย
นี่ รถไฟมันต้องมาทางนี้ อยากรู้ว่า อ๋อสายสีฟ้านั่งได้พี่เกือบเข้าวง แล้วเราไปลงสถานีหน้าแล้วก็เดินนิดนึงเข้าวงเลยเดินไม่ถึง100แต่ตอนเนี้ยอยากรู้ว่ารถไฟจะชนรถหรือเปล่า ดูดิว่ารถพังเปล่า ถึงหรือเปล่า เอ้า <laughs> ดันขึ้นมาบนนี้เลย
ไหนวะ
นู่น
อ๋อชานชาลานี้เลย
ใช่ใช่ใช่
โอเค
ไอ้ชาชลาถัดไปเลย เอ้าเพื่อนมาไม่ทัน
ไม่ใช่ไม่ทันมันไม่ไป
ตั้งใจจะไม่ไปใช่ไหม
หลงมึง
ชวนมานั่งรถไฟทำไมไม่มากันนะ
<laughs>
ยิงใส่มันอะ
ยิงอะพี่จีใส่แม่งซะเลย
ไม่โดนไม่เป็นไรโดนขึ้นมานี่ฮาเลยนะ
เออกูรู้ว่ามันเร็วกว่า
กูแค่อยากนั่งรถไฟ
มึงจะเป็นอีธานเหรอ
กูแค่อยากนั่งรถไฟเฉย
ใช่เพราะไม่มีใครหยุดรถไฟได้หรอก
ๆใช่ขนาดว่ารถจอดดักอะเมื่อกี้มันดันจนรถลอยขึ้นไปข้างบนเลย มีป่ะมีใครอยู่สถานีป่ะ จอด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  เย้ยตกใจ เอ้ย24จะ24แล้ว วงต่อไปไกลป่ะ ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ ถ้าหยุดอยู่ตรงไม่เท่าไหร่เนี่ยตาย อาบน้ำสองป่องเพิ่มความเร็วในการวิ่ง เปียบีอ่ะ
ล่วง
โอ้โหกี่ตัวตัวเดียวอ่ะ
ตัวเดียว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องซ้ำเลย เรื่องซ้ำศพขอให้บอก มีรถไปแล้ว <laughs> เอายามา อู้เป๋าสามนะของดี
อืมอืมอืม
นะอะไร
มีรถมา
ใช่ผมก็สงสัยอยู่ว่าอะไรวะ เฮ้ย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  นี่เราถ้าเราไม่ไปเราตุยแน่ๆเลยผมว่า
ต้องเอามันดิ ก็คือ
ซ้ายเข้านะมันจะเข้าซ้ายเนาะ เอ้า น็อกเฉย
ไม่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 อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่
เอารถขึ้นมาแล้วลงไปข้างล่างเพื่อนน็อกอยู่
ใช่
ซ้ำเลยน็อกทำไมน็อกทำไมมึง
อยู่ไหนวะ
แถวนี้แหละล่างเนินนี่แหละ นี่ไง ตายหมดโอเค
เอ้า VVIP ตาย
เอาเป็นไรตายอ่ะ
หรือไง
เฮ้ย VVIP เป็นไรอ่ะ
นั่นไงรู้แล้วว่าเป็นไร
อ๋อล้ำหน้า แล้วก็โดนเก็บ
เดี๋ยว ข้างบนก็มีอย่าพึ่ง
หายตัว
ย่าไม่โหลด
ไม่เกี่ยวอยู่ในนี้ อยู่ในนี้โหลดอยู่แล้วหายตัว มาเลยพี่มาอยู่ด้วยกัน เห็นไหม และระเบิดเข้าได้ก็มีอยู่ทางเดียวเนี่ย ถ้าไม่เปิดประตูก็มีแต่รูนี้
มึงยิงกันไปก่อนเลย
แต่รูนี้ไปยืนไม่ได้นะหัวมันพ้นพอดีเลย
เออ นี
ไปแล้วเอามัน่ไปมาร์คส้มไปมาร์คส้ม
ไปจอดที่รถกูด้วย
ไปมาร์คส้มไปมาร์คส้ม
แล้วไปมักส้มเหรอ
จอดแล้วจอดแล้ว
โอ้โหไอ้สัตว์
แล้วเราอะ ต้องใช้รถ
วิ่งไกลอยู่
ถ้าวิ่งก็มาแอบตรงเนี้ย คิดว่าไง
เออ
เปิดก็ไป โอ้ซ้ายขวา ไปแอบขวาได้ไหมเนี่ยขวาไม่ได้นอกวงต้องซ้าย แล้วซ้ายเปิดไอ้บ้านอันตราย
โอ้ยสัตว์เอ้ยบ้านนี้ก็มีคน
บ้านนี้เหรอ
เดี๋ยวเออ
ออกแล้วออกแล้วรถออกแล้วพี่
อ่า ต้องดูออกไปทางไหนไง
ออกมาทางหลังพี่เรามีรถเขียวสวนทางไป ออกแล้วออกแล้วออกเต็มที่เลย เจ็ดโล่งอะไรขนาดนี้แม่งเอ้ย โล่งเฮี้ยเลย โล่งแบบโล่งโล่งโล่งแบบโอ้
มันจะลงอะไรขนาดนั้น
โดนแล้วมีคนเด็ดแล้วมีคนเด็ดหมดแล้ว โอ้มีคนเด็ดแล้วมีคนเด็ดแล้วมีคนเด็ดหมดแล้ว
แล้วกูจะรอดไหมล่ะโล่งขนาดนั้นน่ะ
ประชิดหิน อ่ะเรียบร้อยปลอดภัยนิดหน่อย มาพี่มาอยู่หินเดียวกับผม
กำลังไป
ระวังโดนสอยจาก70ด้วยนะ ฝั่ง70 75มีอยู่ นั่นน่ะนั่นน่ะไอ้สไนนะสไน65หลัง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 300 300รถถังมารถถังมา รถถังเข้าไปเจอต่อเฉยเลย หินนี้อยู่ได้ปะอยู่ได้นิดนึง ถ้าเคลียร์รถนี้ได้ถ้ามันไม่มาหาเราอะนะ เอาวะพี่เชาไปเคลียร์เองวะ มาอยู่หินนี้เดี๋ยวโดนสอยถ้าไปเคลียร์เดี๋ยวโดนสอยจากบ้าน ตรงนี้หมอบได้ตรงนี้ล่างเนินอยู่ พี่ยิงให้หน่อยพี่ขอคอยบนสุดเลย
มองไม่เห็นเลยดิ
มันจะโผล่มาฝั่งนี้แหละ แต่มันโผล่มาแน่ นั่นนะปีละปีละ โอเค ระวังซ้ายสายไฟลอยมา ขวาวิ่งมา ขวาได้หมดขวาได้หมดเหลือซ้ายเหลือซ้าย ไข่ควันมาเอาไฟไปแลกกัน มันอยู่บ้านอยู่บ้านอยู่บ้านวิ่งไปบ้านละวิ่งไปบ้านละ
หมดแล้ว
นั่นนะบ้านมาร์คส้มอ่ะ
กู้หมดแล้วระเบิดอ่ะ
ผมเหลือลูกเดียว อะดรีนาลีน โอ้โห เอ้าน็อกด้วยอ่ะ
อื้อหือ แลกกันแล้วเชียว
ไม่ไหวไม่ไหว ยังไงก็ยากยังไงมันเหลือสี่ มันเหลือสี่คนเต็มตี้
ใช่